กราบสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ อัปเดตล่าสุดในส่วนของเงินไร่ละพัน ข้าวนาปลัง แล้วก็ไร่ละพันสองข้าวนาปี โดยท่านสสชัชวาลแพทยาไทยได้นำข้อมูลในส่วนของที่ท่านประเมินไว้นะครับเนาะว่า อ่ามันเป็นจังใดมันคือล่าช้าแท้แล้วก็คือคือนานได้แท้นั่นแหละคือบ่มีความเคลื่อนก้าวหน้าคืบหน้าหยังเลย ท่านสสชัชวาลบอกให้ทำใจเด้อพี่น้องในส่วนของเรื่องข้าวนาปังเนี่ยไร่ละพันข้าวนาปังนี่ทำใจไว้โลดเพิ่นว่า เออบ่น่าจะได้เพิ่นว่าความเป็นไปได้แล้ว คาดว่าแล้วเบิ่งถ้าหากว่าท่านสสชัชวาลฟันธงแบบนี้นี่ก็บ่น่าจะได้แล้วล่ะพ่อใหญ่กานต์ว่า อ่าเพราะว่าเพิ่นจะฮู้เรื่องภายในดีกว่าเฮาอีกเด้ อ่าเพราะมันติดหั่นติดนี่ติดหั่นติดนี่ติดหยังก็บ่ฮู้ล่ะนะครับเนาะ อ่าตอนแรกว่าสิให้ก็บ่ให้มันมันเลื่อนมาถึงปานนี้ล่ะ แล้วมัน หกเจ็ด เดือนล่ะมัน โอ้มันบ่น่าจะได้แล้วล่ะเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปรับชมในส่วนของทางท่านสสชัชวาลเว้าซะก่อนพี่น้องไปเบิ่งคลิปแฟ้มภาพแฟ้มข่าวขอบคุณท่านเอ่อข้อมูลที่มาในส่วนของ อ่าตตของท่านสสชัชวาลแพทยาไทยนะครับเนาะกระบอกเสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮา
ถ้าจะให้ก็ให้ ถ้าไม่ให้ก็ต้องบอก สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนควรจะรู้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผู้แทนบิ๊กครับชัชวาลแพทยาไทยหลายคนถามผมมาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยทั้งนาปังนาปีมันจะได้หรือเปล่าปีหกแปดนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายข้อมูลอัปเดตล่าสุดสำหรับค่าเก็บเกี่ยวนาปีหรือที่เรียกว่าโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีหก แปดทับหกเก้านะครับที่ผ่านมาเราได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่ล่าสุดเนี่ยมติของอนุกรรมการด้านการผลิตของนบขเนี่ยวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับก็ได้มีมติอนุมัติแล้วครับปรับจากค่าปุ๋ยห้าร้อยเงินสดห้าร้อยเปลี่ยนเป็นเงินสด หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ นะครับขั้นตอนการต่อไปก็คือจะต้องส่งต่อไปที่ คณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการข้าวหรือนบขชุดใหญ่พิจารณาแล้วก็ส่งต่อไปที่ครม.อีกครั้งหนึ่งเหลือสองขั้นตอนสำหรับเงินค่าเก็บเกี่ยวนาปีไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนที่พี่น้องสงสัยกันมากตามกันมานานมากนั่นก็คือเงินค่าเก็บเกี่ยวในส่วนของนาปังปีหกแปดนะครับว่ามันคืบหน้าไปถึงไหนผมอธิบายสั้นๆอย่างนี้ครับ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยทางนบขใหญ่เนี่ยมีมติเห็นชอบแล้วครับที่จะให้เงินช่วยเหลือนาปังปีหกแปดไร่ละ หนึ่งพัน บาทสิบไร่ แต่ติดปัญหาเรื่องมีพี่น้องเกษตรกรชาวนามาลงทะเบียนเยอะ เกินจำนวนที่